ทองบาทหนึ่งครับคุณผู้ชมตอนนี้จะ 40,000 บาทเข้าไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะแต่วันนี้จะพาไปที่ร้านนี้ครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเจ้าของร้านบะหมี่เกี๊ยวชื่อดังที่นนทบุรีครับคุณผู้ชมฮะเตรียมจะซื้อสร้อยคอหนัก100 บาทฮะแล้วคุณผู้ชมฮะไม่ได้ว่าแค่ซื้อแค่ตัวเองครับคุณผู้ชมฮะทำไมเด็กเสิร์ฟร้านนี้ใส่ทองกันทุกคนฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะทีมข่าวเราไปคุยกับเสี่ยเค้กฮะหรือว่าคุณรังสรรค์สุวรรณศรอายุ 57 ปีนะฮะเจ้าของร้านบะหมี่เกี๊ยวชื่อดังฮ่องเต้บะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงครับอยู่ที่หน้าหมู่บ้านกฤษดานครถนนแจ้งวัฒนะตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเอ๊ะร้านนี้ใกล้ๆกับทางโมโนเรานะฮะวันไหนต้องไปอุดหนุนแล้วล่ะฮะแต่ดูฮะโอ้โห ทองมันเข้าตามากเลยอ่ะเพราะว่าเสี่ยเค้กแกใส่สร้อยคอทองคำรูปพรรณนะฮะแล้วก็เลสข้อมือน้ำหนักหลายสิบบาทซึ่งคุณผู้ชมฮะนอกจากเสี่ยเค้กแล้วภรรยาของเสี่ยเค้กแล้วลูกจ้างร้านของเสี่ยเค้กทุกคนคุณผู้ชมดูฮะนี่อันนี้น่าจะเป็นภรรยาฮะทุกคนในร้านลูกจ้างทุกคนใส่สร้อยคอทองคำกันทุกคนเลยโอ้เป็นที่ฮือฮามากนะฮะ
สะดุดตา โอ้ คือใส่สร้อยเส้นเล็กๆก็ไม่แปลกแต่นี่ใส่อ้วนๆหนาๆเลยนะคะ
ไม่ฮะ โอ้โหแบบนี้เลยนะฮะซึ่งปรากฏคุณผู้ชมฮะวันที่ทีมข่าวเราไปเจอเสี่ยเค้กก็ยังคงใส่สร้อยคอทองคำเส้นเขืองเลย2เส้นนะฮะแล้วก็เลสข้อมือทองคำอีก2เส้นเหมือนเดิมฮะแต่ปรากฏบอกโอ้นี่คุณนักข่าวผมเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่แล้วก็เพิ่มน้ำหนักจากสร้อยเส้นละ10
โอ้โห
บาท มันธรรมดาไป
อ๋อ
เลยเปลี่ยนเป็นเส้นละ15 บาท2เส้นนะโอ้โห
ยังไงปวดต้นคอไหมคะแบ่งมาสักเส้นหนึ่งได้นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชม30 บาทอ่ะแล้วยังมีอีกฮะคุณนุ่นคุณผู้ชมมีสร้อยข้อมือทองคำเพิ่มเป็นเส้นละ5
เฮ้ย
บาท2เส้น
ที่หูอ่ะ
โอ้โหนี่ยังไม่นับที่หูคุณนุ่น <laughs> เอาแค่ที่คอเท่าไหร่30 ข้อมือเส้นละ5
เออ
บาท2เส้นเป็น10รวมแล้ว40 บาทฮะตอนนี้นี่ยังนี่แหมคุณนุ่นตาดีนะไปดูต่างต้มหูไม่ใช่ฮะเอางี้เอาแค่สร้อยข้อมือกับสร้อยคอเนี่ยนะฮะก็รวมแล้ว40
เนาะทองเหมือนกันนะ
บาท 1,600,000 บาทแล้วฮะแต่ทีนี้เสี่ยเค้กบอกว่า2 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะคุณนักข่าวไปดูสร้อยคอทองคำหนัก100 บาทมาที่ร้านทองในจังหวัดชลบุรีชอบมากตอนนี้ก็เลยจะเก็บรวบรวมเงินสดฮะคุณผู้ชมฮะเก็บเล็กผสมน้อยอีกไม่นานก็คาดว่าจะกลับไปซื้อทองเนี่ยฮะเส้นละ100
อุ้ย
บาทมาให้ได้นะครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิตทีนี้หลายคนก็บอกเสี่ย
อ๋อมันอันตรายไหมเนาะ
มันอันตรายนะแล้วเสี่ยเอาจริงๆอวดร่ำอวดรวยหรือเปล่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนก็ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่เสี่ยเค้กบอกครับบอกว่าถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ที่ร้านก็พออยู่ได้เพราะทำกันแบบครอบครัวช่วยกันเองค้าขายกันเองแล้วก็ที่ร้านก็ยังมีสโลแกนเหมือนเดิมนะถ้าคนไหนยากจนสตรีมีครรภ์ไม่มีจะกินมาขอพร้อมให้กินฟรีเสมอส่วนคนที่มีตังค์แล้วแกล้งทำไม่มีมาขอกินฟรีถ้าเขากล้าขอเสี่ยเค้กบอกว่าก็กล้าให้เหมือนกันเพราะว่านักเลงพอฮะทีนี้อย่างที่คุณนุ่นบอกเสี่ย ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีแล้วเนี่ยมานำเสนอข่าวเสี่ยใส่โอ้โหสร้อยคอสร้อยข้อมือ
อ๋อ แล้วอยู่ริมถนนน่ะมันโป๊อะมันกระชากง่ายหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ นะฮะเสี่ยเค้กก็บอกแบบนี้ฮะการใส่ทองมากมายเสี่ยเค้กไม่กลัวฮะเพราะคนแถวนี้คือย่านแจ้งวัฒนะทุกคนรู้จักตัวเองทั้งนั้นแล้วก็ที่ผ่านมาทำแต่ความดีช่วยเหลือคนที่ลำบากดังนั้นหากใครคิดจะเข้ามาคิดร้ายบอกเลยว่าอย่าเสี่ยงดีกว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าดีไม่ดีเสี่ยเค้กถ้าเกิดถือมีดขึ้นมาหรืออะไรนะฮะก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะอ้าวก็แต่ไงเสี่ยก็ระมัดระวังนะเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะฮะมันก็น่ากลัวเหมือนกันแต่คุณผู้ชมฮะข่าวนี้บอกอะไรรู้ไหมเศรษฐกิจไม่ดีแต่ถ้าคุณยังฝีมือดีนะเห็นไหมควรจะเป็นเจ้าของสร้อยคอนะฮะหนักหลายๆบาทเหมือนอย่างเสี่ยเค้กก็ได้ครับ